สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนนะครับวันนี้เรามา รับฟังข่าว Breaking News ที่สำคัญในขณะนี้ทรัมป์ จะถล่มอิหร่านรอหรือ เลิกกันแน่นะครับ ข่าวดูเหมือนซาซาไปนะครับมีหลายประเด็นด้วยกันที่ มีความยากในการตัดสินใจในประเด็นเรื่องนี้สำหรับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ขณะนี้ก็ประชาชนชาวอิหร่านเนี่ยที่ทำการประท้วงรัฐบาลของเขา ถูก กำจัดถูกฆ่าไป หลายหมื่นคนนะครับสื่อกระแสรองบางแหล่ง ให้ตัวเลขไว้น่าตกใจมากนะครับบอกว่าประมาณสัก ห้าหมื่น กว่า นะครับตอนนี้ไม่แน่ใจเลยว่าตัวเลขจะจบลงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทรัมป์ยังต้องตัดสินใจอยู่วันนี้เรามา เจาะลึกดูข่าวกันว่าทำไมทรัมป์จึงยังรออะไรอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้จากหน้าข่าวของ New York Times ได้กล่าวไว้ว่ากาตาร์เนี่ยซาอุดิอาระเบียโอมานและอีกหลายชาติในอาหรับ ได้เรียกร้องให้รัฐบาลทรัมป์เนี่ยอย่าโจมตีอิหร่าน โดยเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเนี่ยอาจจะทำให้ภูมิภาคไม่มั่นคงได้ และสร้างสุญญากาศที่อาจจะทำให้อิสราเอลเข้ามาพยายามแทรกแซงการเมืองของอิหร่านได้นะครับก็หลายชาติในอิหร่านเนี่ยโอ้หลายชาติใน ตะวันออกกลางเนี่ยให้ความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจก็คือไม่อยากจะทำให้เกิดความวุ่นวาย นะครับแล้วก็กอบกับว่าช่วงนี้ทรัมป์กำลังหารือเรื่องสันติภาพด้วยนะครับที่ฉนวนกาซา ในประเด็นต่อไป New York Times อีกเหมือนกันนะครับ อิสราเอลและชาติอาหรับเนี่ย ขอให้ทรัมป์งดเว้นจากการโจมตีอิหร่านเมื่อกี้เราดูหน้าข่าวไม่มีชื่ออิสราเอลแต่ หน้าข่าวนี้มีชื่ออิสราเอลบอกมาด้วยนะว่าแบบ เขาไม่อยากให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยบอมอิหร่านในขณะนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยได้ขอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เลื่อนการโจมตีที่วางแผนไว้ เจ้าหน้าที่อิสราเอลและอาหรับเกรงว่าอิหร่านอาจจะตอบโต้อย่างรุนแรง ที่ได้โจมตีประเทศของตน นะครับก็ ตอนนี้ผู้ชุมนุมก็กำลังเอาชีวิตรอดนะครับทรัมป์กับ เนทันยาฮูเนี่ยก็ถูกคาดหวังโดยประชาชนชาวอิหร่านว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะช่วยพวกเขา นะครับความช่วยเหลือก็ยังไม่ไปถึงชาวอิหร่าน นะครับ ในขณะที่ สื่อสังคมใน X ในเพจของ ไอ แอล Red Alert เนี่ยซึ่งเป็นเพจการเตือนภัยของอิสราเอลเนี่ย ได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าอิสราเอลนั้นเชื่อว่าสหรัฐอเมริกา ยังไม่ได้ละทิ้งแผนการที่จะโจมตีอิหร่าน แต่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ คือพูดง่ายๆเวลายังไม่เหมาะ ในหลายประเด็นเนี่ยทรัมป์กำลังเดินแผนที่เกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลา ยังเดินแผนที่เกี่ยวข้องกับกรีนแลนด์และ ยังเดินแผนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Board of Peace หรือคณะกรรมการเพื่อสันติภาพที่จะจัดตั้งในการดูแลฉนวนกาซานะครับ มาดูข่าวต่อไปข่าวนี้เป็นข่าวที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะ น่าจะดีใจพอสมควรนะครับเนื่องจาก นางมาเรีย โครินามาชาโดเนี่ย ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพล่าสุดเนี่ย เขาได้ มอบรางวัลโนเบลให้กับทรัมป์ตามที่ได้ตั้งใจไว้จากการที่เขาไปออกรายการและสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์กับชอน เฮนิตี้นะครับบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะมอบรางวัล โนเบลให้กับทรัมป์มากๆนะครับเป็นสิ่งที่ เขาปรารถนาจะทำเพราะทรัมป์ได้ทำ สิ่งที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเวเนซุเอลานั่นเองครับ โอเคผมเอาฝากเอาผมเอาภาพมาฝากพี่น้องด้วยนะครับ ก็เป็นภาพที่ทำการมอบ รางวัลโนเบลให้แก่ทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะครับยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับ ดูในข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของ กรีนแลนด์ นิตยสาร The Economist ได้เสนอแนวทางที่เป็นไปได้สามประการสำหรับยุโรป ในการรับมือแรงกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์เรื่องกรีนแลนด์นะครับประการแรกก็คือ ลดความตึงเครียด ก็คือพยายามสร้างความมั่นใจให้ทรัมป์ว่า จริงๆแล้วรัสเซียกับจีนเนี่ยไม่ได้เป็นภัยคุกคามที่เข้ามามีบทบาทในกรีนแลนด์ โดยเดนมาร์กและสหรัฐ จะทำการหารือในประเด็นนี้ผ่านคณะทำงานในวันที่ สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ และประเด็นที่สองก็คือการป้องปราม มาตรการการตอบโต้มีหน้าที่ มีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับใช้มาตรการการตอบโต้หรือการกดดันทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐ รวมถึงอาจจะออกนโยบายคว่ำบาตรบริษัทของสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปขุดทรัพยากรในกรีนแลนด์ด้วยนะครับ อาจจะมีมาตรการที่รุนแรงเช่นการขายพันธบัตรรัฐบาลทิ้งซะ หรือมีการปิดฐานทัพสหรัฐในยุโรปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกนาโต้ นะอันนี้คือมาตรการที่ The Economist The Economist เนี่ยได้แนะนำมานะครับ ส่วนประเด็นที่สามก็คือ ให้รอจนสถานการณ์คลี่คลาย โดยหวังว่าทรัมป์เนี่ยจะหันไปสนใจประเด็นอื่นๆเช่นอิหร่านหรือการเลือกตั้งกลางเทอมของตัวเอง เมื่อกระแสความสนใจในเหตุการณ์เวเนซุเอลาลดลงแล้ว ก็จะ มีคำพูด อ้างถึงกรีนแลนด์เป็นไปได้ไหมว่าเขาเองหรือโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย อาจจะใช้ประเด็นกรีนแลนด์หยิบยกขึ้นมาเพื่อจะขอสัมปทานหรือกดดันเดนมาร์กให้มอบสัมปทานพลังงานในกรีนแลนด์ให้กับ สหรัฐอเมริกา นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับข่าว Breaking News วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมแชร์ไปอย่างเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ รับรู้ความคืบหน้าล่าสุดในปัจจุบันนี้ว่าเกิดอะไรกันบ้างนะครับ